ไม่ได้มีใครอยากตกงานหรอกครับ มันไม่ใช่เรื่องสนุก แต่เมื่อตกแล้ว เราจะทำยังไงที่เราจะยังมีกำลังใจและเดินสู้ต่อไปได้ การเดินสู้ต่อไป แค่จะมาพูดบอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ใจเย็นๆให้กำลังใจนะ มันไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นและมีทางออกของชีวิต แต่การที่พวกเราฟังผมพวกเราจะเข้าใจว่า เมื่อคุณใจเย็น คุณหาความรู้ คุณลงทุนทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ คุณมีรายได้เข้ามาประทังชีวิต เมื่อคุณสามารถที่จะประทังชีวิตได้ คุณจะรู้ว่าคุณจะเลือกเดินเส้นทางไหน ที่จะสร้างรายได้ให้คุณอีกครั้งหนึ่ง และเส้นทางที่คุณจะสร้างในครั้งที่สอง มันจะต้องดีและสร้างความมั่นคง ไม่ให้คุณกลับไปซ้ำรอยเดิมที่เคยเจอ เหมือนกับวันที่เราต้องมาเจอวิกฤตในวันที่ตกงานในวันนี้